เมื่อก่อนเต็ม 20 อาจจะได้สัก 11 12 อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีบางจุดที่แบบยังไม่ได้เข้าใจทั้งหมดอะค่ะ
เห็นผลชัดมากฮะตอนที่เรียนไปได้แค่ครั้งสองครั้งเองครับคือเขาเอ่ยปากเลยบอกผมเพิ่งเข้าใจเรื่องเนี้ยก็วันเนี้ย สามารถดีดขึ้นมาอยู่ในระดับ 15 ขึ้นไปบางครั้งไปถึง 18 19 หรือเต็มก็มี
ตอนนี้นะคะก็มีด้วยกัน 3 คอร์สค่ะ Warm Up คณิตศาสตร์เตรียมสอบเข้าม.1 Warm Up วิทยาศาสตร์เตรียมสอบเข้าม.1 แล้วก็ Speed Up ตะลุยโจทย์เตรียมสอบเข้าม.1 ค่ะ ก่อนเรียนเนี่ยทำโจทย์ไม่ค่อยคล่อง วิชาคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เนี่ยน้องจะมีความหละหลวมแล้วก็ความผิดพลาดค่ะคุณน้องยังไม่ได้เข้าใจทั้งหมดอะค่ะ
ทำข้อสอบเก็บคะแนนที่โรงเรียนเต็ม 20 อาจจะได้สัก 11 12 อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก่อนเนี่ยคุณแม่ไม่เห็นการเรียนของน้องเลยเพราะว่าน้องเขาอยู่ที่โรงเรียนคุณแม่เพิ่งสังเกตว่ามีอีกหลายๆจุดอะค่ะที่น้องยังไม่เข้าใจคุณแม่ก็เลยเริ่มมองหาสถาบันกวดวิชาคุณแม่ไม่สามารถที่จะพาน้องไปเรียนกวดวิชาที่ไหนได้เลยเพราะว่ามันปิดก็เลยเริ่มมองหาโรงเรียนกวดวิชาที่เรียนออนไลน์ก็เลยมาเจอสถาบันกวดวิชา Together ค่ะ
ข้อดีก็คือเราได้เห็นพฤติกรรมในการเรียนของเขาครับจากที่เวลาเขาเรียนที่โรงเรียนเราไม่เคยเห็นเลยพอเราได้เห็นพฤติกรรมเนี่ยเลยทำให้ได้รู้นิสัยในการเรียนของเขามากขึ้นเนี่ยผมรู้สึกว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นประโยชน์กับทั้งเด็กและผู้ปกครองมากกว่า onsite ด้วยซ้ำโดยตัวคลิปวิดีโอมันมีการบันทึกไว้แล้วก็คุณครูอนุญาตให้สามารถดูได้เป็นเวลาบางคอร์สก็3ปีเลยอย่างเงี้ยมันคือการเปิดขึ้นมาดูเมื่อไหร่ก็ได้เรียนจบไปแล้วรอบหนึ่งเอากลับมาทวนอีกก็ได้ คือเขาเรียนแล้วเข้าใจขึ้นมากๆฮะแล้วมันก็ไปส่งผลต่อตอนที่เขาไปทำข้อสอบเก็บคะแนนที่โรงเรียนยังไม่จบคอร์สของ Together เลยด้วยสักวิชาสามารถดีดขึ้นมาอยู่ในระดับเกิน 15 ขึ้นไปบางครั้งไปถึง 18 19 หรือเต็มก็มี
เวลาน้องเขาเรียนนะคะเขาจะไม่ตอบคำถามไม่อะไรคุณครูอยู่แล้วเหมือนนิ่งๆเงียบๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราเห็นเขามาเรียนกวดวิชากับ Together แล้วเรารู้สึกว่าเขาเปิดไมค์ตอบคุณครูกล้าที่จะตอบคำถามคุณครูแล้วก็ทำโจทย์ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ขอบคุณที่ทำคอร์สนี้ให้เด็ก ๆ เรียนทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นครับ